ครับผมสวัสดีครับกับผมนายธีรภัทร์ บานชื่น ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1ตำบลไทรขึงอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม ในปีที่แล้วนะครับ หมู่บ้าน3,000นะครับ ได้รับรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่น ครับผมของได้รับโล่พระราชทานของสมเด็จพระเทพนะครับ ผมก็เป็น ความภูมิใจอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ ที่ได้ รางวัล โล่พระราชทานมาครับ ผมก็เป็น ของขวัญให้กับชาวบ้านนะครับ ที่ได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ในการขับเคลื่อนโครงการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ก็ได้มีการปลูกผักตลอดสองข้างทางนะครับ มีปลูกผักที่ครัวเรือนที่ในครัวเรือนตัวเองนะครับ อย่างน้อย 30 ชนิดทุกครัวเรือนนะครับ มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับหมู่บ้านนะครับทำให้หมู่บ้านเรามีความ มั่นคงทางอาหารที่ ดีเยี่ยมนะครับ ผม ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ผม โครงการหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ในบ้านสามพันก็จะมีการ ดำเนินโครงการตลอดสองข้างทางนะครับ เป็นระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ของหมู่บ้าน จะมีการปลูกผักสวนครัวที่ต่างๆ อย่างเช่นชะอมนะครับ ดอกแคขิงข่าตะไคร้ ที่เป็นผักที่ ชาวบ้านนิยมใช้มา ประกอบอาหารนะครับ ผมในการ ปลูกไว้ก็ ทุกวันนี้ก็มีการต่อยอดนะครับ มีการดูแล มีการ ปลูกเพิ่ม มีการแก้ไขครับผมตรงไหนที่ ด้อยตรงไหนที่เสียไปเราก็มีการปลูกทดแทนอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมก็เป็น หนึ่งเส้นทางนะครับ ที่ชาวบ้าน ตอนเย็นตอนเช้าตอนเย็นจะมาเก็บผักจะมาดูแลผักนะครับ อาจจะเป็นพี่น้องใกล้เคียงครับ ก็จะเดินทางมาผ่านก็แวะครับมีการเก็บไปใช้เพื่อ บริโภคนะครับ ผม ก็จะเป็นความมั่นคงทางอาหารของหมู่บ้าน3,000ที่เห็นเด่นชัดเป็นรูปธรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผม การต่อยอดโครงการนะครับ ก็จะมีการขยายเส้นทางนะครับ ไปอยู่อีกประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับกำลังดำเนินโครงการก็จะมีในส่วนของภาคีเครือข่ายทั้ง 7 ภาคีนะครับ เข้ามาช่วยในการดำเนินโครงการ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆนะครับ หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชนนะครับ ทั้ง 7 ภาคี นะครับ มาช่วยกันเพื่อ ขับเคลื่อนโครงการให้พี่น้องมีความสุข สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับ หมู่บ้านสามารถพึ่งพาด้วยตัวเองอย่างยั่งยืนนะครับ ผมก็ มีความภูมิใจและก็มีความดีใจครับ ผมที่ว่า หมู่บ้าน3,000ได้ขับเคลื่อนโครงการจนบรรลุเป้าหมาย อย่างสูงสุดนะครับ ชาวบ้านได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด ในการใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆหนึ่งทางที่มีผลทุกคนรักกัน ถนนนี้มีรักปลูกผักไว้ทานเอง โครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางด้านอาหาร บ้านวัดโรงเรียนนะครับ เราจะมาบูรณาการร่วมกัน หมู่บ้านสามพันก็ใช้หลักบวรนะครับ เข้ามาดูแลในบ้านสามพันมีวัด มีบ้าน มีโรงเรียน เรามา ขับเคลื่อนกันโดยอย่างเป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับผมเครือข่ายทุกคนนะครับ ทุกท่านทุกเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายต่างๆ ของภาคีเครือข่ายนะครับ ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน หมู่บ้านสามพันนะครับผมที่ท่านไม่ทอดทิ้งหมู่บ้านสามพันเราจะเดินหน้าไปด้วยกันนะครับ ผมหมู่บ้านสามพันเราจะไม่ทิ้งใครไปข้างหลังครับขอบคุณมากครับ